อ่าเห็นไหมครับอ่านี่ ลักษณะนะครับวันนะของสี จะมีลักษณะคล้ายๆกันของเก๊ผมเคยเห็นนะ มันจะเป็น
เนี่ยคือคลิปพวกเนี้ยจะมีสองช่องนะช่องสันขวานกับช่องคนชอบพระ
อ่าใช่
ช่องคนชอบพระเนี่ย เทคนิคการดูเหรียญเนี่ย อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านวิว
อืมโอ้
สามปีที่แล้วคือเขาเขาเอามารีรันนะ
อืม
ถึงไม่มีรอยต่อยัน ถ้าคุณติดตามเพจผมบ่อยๆนะฮะ อันนี้ล้านหนึ่งเหมือนกันล้านวิวเยอะนะถ้ายังขับรถชนนะ
เยอะพี่
คุณจะเก๊ ที่แบบว่าอันนี้เก้าแสนกว่าวิว ไอ้พระเก๊ที่เซียนยังซื้อหรือคนที่เอามาลงเฟซหรือต้องส่องนานๆว่ามันเก๊ไงแท้ไงไอโอดู
รอให้หมดโควิดก่อนนะครับ
หมดโควิดผมเปิดสอนทุกเดือนเดือนละครั้งนะครับอ่าอันนี้
อ่า โควิดเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งทางเพจนะครับว่าเราจะเปิดคอร์สสอนเรียนเมื่อไหร่และรับจองเมื่อไหร่อีกครั้งนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆ
เจ็ดแสน ครับ เนี่ยผมเชื่อว่าคนในไลฟ์อ่ะชอบหมดแหละ
อ่า
แต่เซียนพระไม่ชอบขี้หน้าผมหรอก
ถูก
โหนี่
แต่
เฮ้ยเราผู้มาก่อนการนะคนดูไลฟ์ชอบเซียนพระไม่ชอบขี้หน้าเราเราผู้มาก่อนการจริงๆนะ อ่ะ
ผมตามอาจารย์จากคลิปนี้ <laughs> อยากให้อาจารย์ทำไลฟ์สดเหมือนยุคแรกๆพี่หมู
อย่างนี้พี่หมูผมทำไว้ให้แล้วไงย้อนดูคลิปได้ คือบางอย่างอ่ะผมไม่รู้จะสอนอะไรแล้วอ่ะ
อืม
ผมทำไว้ให้หมดแล้วคือตอนเนี้ยเมื่อคลิปเหล่านั้นอ่ะเป็นคลิปเบสิก ในการดูพระได้ ตอนเนี้ยอยู่ในตอนที่ไปหาพระแท้เห็นให้มีภาพจำเยอะ
จะเป็นลม
ๆอ่า
อยากอ่ามหัศจรรย์เหรียญง้อทอดรูปผีเสื้อ มาเกาะที่หัวไหล่อีกตัวบินรอบวนๆตัว
ถ้าเกิดว่ามีผีเสื้อมาเกาะ สบายเลย
ลูกอมที่ไหนครับอาจารย์
โอ้ต้องบอกว่า เม็ดนี้
คลาสสิกจัด อื้อหือ
นี่
นี่ก็สิ
เม็ดแบบเนี้ย เคย อยู่ในหัวเชือก
อ๋อ
อ่าเม็ดแบบนี้จะมีอยู่ในหัวเชือก ที่เจอตอนนั้นอ่ะเคยมีคนผ่าจากหัวเชือกอ่ะแล้วขายไปสองแสนกว่า
อืม
คือเชือกทั้งเส้นเลย
อืม
โชคดีไปเอ็กซเรย์แล้วเห็นเป็นเมกะสิทธิ์
อืม เมกะสิทธิ์เมกะสิทธิ์อ่า
อันนี้เมกะสิทธิ์อยู่แล้วนะพี่วราพลยังยังแซวผมเลยมั้ง พี่หน่องโคราชดีแซวผมว่าเมกะสิทธิ์หรือเปล่า
เมกสิทธิ์อ่า บางคลิปผมดูเป็นสิบรอบเมกสิทธิ์ใช่ไหมครับวัดทองสวัสดีพี่น้องครอบครัวชาวสันขวานครับพี่วราพลแฮวเพชร อ่าเมกสิทธิ์อีกแล
ขอบคุณนะพี่รัก้ดูยิ่งเยอะยิ่งง่าย
ว
ผมบอกเลยนะคนเรียนเยอะเนี่ย ซ้ำชั้นบ่อยๆเนี่ยเก่ง
อืม
เพื่อนเชื่อไหมผมฟังคลิปของอาจารย์สุจิตนะ
อืม
ผมฟังคลิปประวัติศาสตร์อะ ผมฟัง ทุกครั้งที่ผมอาบน้ำแล้วก่อนนอนอะ
อืม
แล้วเป็นคลิปเดิมๆผมฟังเนี่ยหลายเป็นยี่สิบสามสิบรอบ
อืม อาจารย์สุจิตวงศ์เทศ
ใช่ เวลาผมชอบอะไรคุณรู้ไหมทรานส์ฟอร์เมอร์ภาคหนึ่งภาคสองอะ ผมดูอย่างต่ำมายี่สิบรอบ ดูจนรู้ว่ามันพูดอะไรอะ
จำได้เลยไหม ลูกอมเมกสิทธิ์แบบนี้สุดคลาสสิกครับเมกสิทธิ์ชัดเจน
โอ้โหแล้วเม็ดที่มีเชือกถักเชือกถักแบบนี้
อืม
ทำให้ดูรู้รักได้เลยว่าเก้าจริงอะ
อืม เก่าจัด ในหัวเชือกบางคนเจอพระปิดตาด้วยครับ
ใช่แล้วบางทีอ่ะไม่ได้อยู่ในเชือกแต่เขาจะแขวนใช้เขาก็ถักเชือก
อืม
แล้วก็ทำหูไว้แขวนใช้
อ่าใช่
ก็ได้ แต่จุดสำคัญคือเมื่อมีเชือกถัก มีลักลงแบบเนี้ย มันชัดเจนสบายใจ
ผมได้ความรู้จากอาจารย์โอ๊ตนี่แหละครับนำไปเอาไปแนะนำการดูเก๊แท้ให้คนรู้จักหาพระเพราะทุกวันพระเก๊ขายดีกว่าพระแท้กันหัวจะปวดเลย
ครับขอดาวสิบห้าดวงให้ถึงสองร้อยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อาจารย์
นะครับเมฆสิทธิ์เนี่ย เหมือนเขาทำเป็นของกายสิทธิ์ขึ้นมานะครับแล้วเป็นของที่ต้องใช้ทองคำผสม เป็นของที่ดีที่สุดของวัตถุมงคลเล่นแร่แปรธาตุ นะ ทุกวันเนี้ย ไม่เคยมีไม่ค่อยมีใครได้พูดถึง คุณวิเศษของพระเครื่องหรือพุทธคุณ นะ คนก็เลยฟังแต่ราคาราคาไอ้นั่นเขาเล่นไอ้นี่เขาเล่น นะไอ้ฟังครั้งแรกไอ้เซียนคนนี้ก็แต่งตัวดีพูดจาดีน่าเชื่อถือเอาเล่นก็เล่นนะ พอวันหนึ่งมาชงนว่าเล่นจริงหรือเปล่า เออนั่นสิเล่นจริงหรือเปล่าเล่นเพราะอะไร เออนั่นสิ เห็นป่ะ มันไม่มีอะไรผูกจิตผูกใจ แต่เมื่อไหร่ที่เราซื้อผักมากินอ๋อผักกินแล้วมีวิตามิน ซื้อปลามากินอ๋อปลามันมีโอเมก้า ถูกป่ะ ซื้อเนื้อมากินเนื้อไม่มีโปรตีน เรารู้ว่าเราซื้อเพราะอะไร อะโวคาโดออกกินแล้วเป็นไขมันดี เห็นป่ะ นั่นคือสรรพคุณ พระเครื่องเนี่ย ถ้าคุณไม่ปลูกฝังสรรพคุณไว้ณตอนนี้ คุณจ่ายเงินซื้อพระเพื่ออะไร เขาบอกว่าเก็บแล้วจะขึ้น แล้วถ้าไม่ขึ้นขึ้นมา คุณโทษว่าพระหลอกลวง นี่ไงวงการพระมันก็จะ ติดลบ อ่าซึ่งจริงๆแล้วผมจะบอกให้นะ ของวิเศษที่เรียกว่าวัตถุมงคลเนี่ย เขามีไว้ให้ผู้มีบุญได้ครอบครองเนี่ย ประสบความสำเร็จ ได้จริง เห็นปะ อยากจะเลื่อนยศอยากจะเลื่อนตำแหน่ง นะสมัยก่อนเนี่ยเอาง่ายๆประกวด นางนางสาวไทย
อืม
เอาประหลัดขิกเหน็บผมไปได้เป็นนางสาวไทย
อืม
ยุคหนึ่งเห็นป่ะสนามฟุตบอลเลสเตอร์ฝั่งเหรียญบางพระการ
อืม
เออ นะเมฆสิทธิ์เนี่ยเขาเล่นกันน่ะเหตุผลทำไมเขาจึงยอมจ่ายเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อให้ได้ของแท้ เป็นวัตถุมงคลที่ ไม่มีวัตถุมงคลแบบอื่นจะมีสรรพคุณแบบนี้ แบบนี้คือการเล่นแร่แปรธาตุ เรียกหัวใจธาตุคนจะเสกต้องสะกดธาตุได้ ให้ของสิ่งนี้มีอิทธิฤทธิ์ นะ กันสิ่งไม่ดีทุกอย่าง สิ่งไม่ดีเนี่ย ถ้าใครมีเมฆสิทธิ์ติดตัวเนี่ยสิ่งไม่ดีเข้ามาไม่ได้เลย จะทำยาสั่ง ไปเผลอกินยาสั่งก็ไม่เป็นไร เนี่ยจะไปมีอาถรรพ์คนทำอาถรรพ์ลี้ลับไว้ก็ไม่เป็นไร จะไปเจอดวงวิญญาณร้ายถูกป่ะก็เข้ามาหลอกหลอนเราไม่ได้ อ่า ดังนั้นพระเมฆสิทธิ์ นะก็เหมือนหูฉลามอะไอ้เจ้าไหนที่คนนิยมไปกินน่ะคืออร่อย
อืม
เมฆสิทธิ์ที่มีราคาแพงผมพูดเสมอวัตถุมงคล โอพุทธคุณไม่เท่ากัน เหมือนรถยนต์ขับถึงที่หมายเหมือนกัน แต่ทำไมรถยนต์จึงมีคันละสิบล้านและคันละแปดแสน ถูกป่ะไอ้คันละสิบล้านต้องนั่งสบาย
แรง
ถึงเร็วเครื่องแรงสมรรถนะดี ไอ้คันละแปดแสนไปถึงเหมือนกันถูกป่ะแต่เครื่องแรงน้อยกว่า อ่าสมรรถนะไม่ดี นั่นแหละครับ เรามาพูดถึงเมฆสิทธิ์ เป็นวัตถุมงคลเป็นศาสตร์ที่หาคนที่ทำได้ สำเร็จเนี่ยน้อยมาก คนนั้นก็ทำคนนี้เออทำแล้วแต่มันศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าล่ะ ทำแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าล่ะ นะฮะดังนั้นคุณวิเศษของเมฆสิทธิ์เนี่ย ผมบอกไว้เลย เป็นธาตุกายสิทธิ์นะที่ทำออกมาถ้าทำสำเร็จแล้วนะ ไม่มีสิ่งไม่ดีอะไรมาทำร้ายคุณได้ สอง คุ้มทุกอย่าง ทุกอย่างที่ของอื่นเนี่ย เขามีอุตคุณมหาอุด เมตตาเสริมบารมีกันของกันคุณใส่คุ้มดวง อย่างอื่นเนี่ยหนึ่งอย่างต่อหนึ่งพุทธคุณใช่ไหมแต่เมฆสิทธิ์ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ นะฮะ เขาจึงยอมจ่ายเพื่อได้เมฆสิทธิ์แท้ๆ แต่เมฆสิทธิ์แท้ๆเนี่ยต้องบอกว่า ด้วยความที่ต้องใช้ทองคำแท้ผสมผสมแล้วทองคำสมัยก่อนเป็นของหายาก ก็เลยมีน้อย ปัจจุบันนี้ทองคำหาง่ายเห็นป่ะแต่คนทำเมฆสิทธิ์ได้ก็มีน้อย นะฮะ แล้วเมฆสิทธิ์เนี่ย สิ่งที่เราอยากจะได้แท้คืออะไร เซียนมีความรู้จริงไหมหามาให้เราพึ่งเซียน พอเราเพิ่มจะดูเป็นเออมันเก่าไหมแต่เมฆสิทธิ์ที่มีเชือกถักแบบเนี้ย มันยิ่งการันตีความแท้เข้าไปอีก
อย่างเชือกเนี่ยทำให้รู้เลยว่าแท้ เชือกอะไร
อ่า ยิ่งการันตีความแท้เชือกแบบนี้นะต่อให้ไม่เห็นข้างในเป็นอะไรก็คือแท้เลยข้างในเป็นลูกอมก็แท้ข้างในเป็นหมากก็แท้แต่อันเนี้ยมันหนักไง พอเวลาน้ำหนักมันผิดปกติเนี่ยทำให้คนที่เขาได้มาเนี่ยเขาเอะใจ เพราะเขารู้ว่าไอ้น้ำหนักแบบนี้มันไม่ใช่ผง ถ้าเป็นเมฆสิทธิ์อะ ได้ตังค์เยอะ เขาก็เลยปอกไงเชือกออกหน่อยนึง แล้วเม็ดเนี้ยนะพอเวลาเลี่ยมใช้พร้อมเชือกโอ้โห เชือกการันตี ความแท้
เห็นเชือกแล้วข้างในเป็นอะไรก็แท้
อ่าแล้วแบบนี้ นะใครที่เล่นของ คุณมีโอกาสคุณต้องมีเมฆสิทธิ์ อันนี้สำคัญ เพราะว่าดวงคุณน่ะมันจะขึ้นลงตามดวงดาวที่โคจร ดวงคุณเกิดมาอยู่กับที่ แต่ดวงดาวเนี่ยระบบสุริยะเขาโคจรตลอด เมื่อไหร่ดาวที่หนุนคุณมาตรงดวงคุณคุณก็โชคดี ดวงก็พุ่งปี๊ด เมื่อไหร่ดวงดาวที่เป็นคุณกับคุณน่ะเคลื่อนหายไปดวงดาวที่เป็นศัตรูมา เป็นปฏิปักษ์มาคุณก็ดวงแย่ อะไรเล่าจะทัดคุ้มครอง ให้ดวงดาวดวงนั้นน่ะทำให้คุณแย่ไม่ได้ เออ มีอะไรอ่ะที่ทำให้ดวงดาวดวงนั้นน่ะทำให้คุณแย่ไม่ได้อ่ะ เมื่อคุณแย่ เป็นคดีขึ้นลงขึ้นศาลติดคุกติดตาราง เมื่อคุณแย่ ไฟไหม้โรงงานอย่างเงี้ย มันเสียเงินเสียทองเสียสุขภาพเสียหลายอย่าง มากมายมหาศาล เขาจึงหาวัตถุมงคลเนี่ยมากันมาคุ้มไว้ คุ้มแน่นอน คุ้มค่าแน่นอน ถึงบอกว่าคนที่เขาซื้อพระองค์เป็นหลายล้านล้านนะโอเขาซื้อไปขายเหรอ
อืม
ไม่เขาซื้อไปใช้พุทธคุณช่วยเขาไง นะครับ เออแต่ของที่เป็นของพิเศษเนี่ยก็คือถูกเก็บไปจนหมด ได้ของไม่แท้ไปใช้ก็ไม่เกิดพุทธคุณ ได้ของแท้ไปใช้จึงจะมีพุทธคุณ นี่ผมได้ซื้อเมฆสิทธิ์แม่นี้รู้ป่ะตอนกี่โมง
กี่โมงครับ
ตีสองกว่าๆครับเครื่องรางเนี่ย ที่เป็นเมฆสิทธิ์คือวิเศษสุดแล้ว
สวัสดีพี่ธนวัฒน์จันทวัฒน์ครับ อ๋อนี่โอ้ตาลาย อันนี้เมกสิทธิ์ โอ้โห เอา เมกสิทธิ์ สุดคลาสสิกเลยพี่อ่านี่ จะเป็นนะครับถักเชือกแล้วก็จุ่มรัก เก่า แบบนี้เก่านะพี่
แท้ตั้งแต่เชือกแล้ว
แบบนี้เก่าอ่านี่ โอ้โห เราดูโลหะที่ผสมกันไม่ค่อยเข้า แบบที่น้องบอกเลย นี่จะมีสนิมจะมีความเก่ามีความคลาสสิก เหมือนปิดตา สนิมเดียวกันเลยนะพี่โอเนี่ยทำเล่นไปนะเนี่ย ความเก่าตามซอก นี่อันนี้เป็นปิดตา นะพี่ดูดิ นี่ครับเห็นไหมครับ อะไรวะ พี่โอ๊ตไปไหน
ถามมั้ง
อ๋อจ้ามาตกใจหมด <laughs> ตกใจอันนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่านี่ ลักษณะนะครับวันนะของสี จะมีลักษณะคล้ายๆกันของเจ๊ผมเคยเห็นนะ มันจะเป็นบางๆ อ่าแต่ถ้าเป็น ไอโลหะที่ มันผสมกันจริงๆอ่ะพี่ให้พี่สังเกตนะ พอเราส่องไปแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกได้นะครับถึงความ ธรรมชาติอ่ะอ่าซึ่งไม่ใช่การปรุงแต่ง นี่ดูง่าย เห็นไหมเก่ามากเก่าจริงครับเก่าจริงอ่า เก็บแบบนี้ไม่เสียดายเงินนะครับอ่า นี่ดูนะครับดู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 สวยไหม โอ้วันนี้ต้องบอกว่า ได้สัมผัสได้จับเมกสิทธิ์นะครับ หลักล้านนะครับนี่อ่า ได้สัมผัสได้จับเมกสิทธิ์หลักล้านนะครับโอ้โหแล้วเม็ดนี้สวยสวยจริงด้วยนะผมจะบอกให้ นะครับอ่า ถ้าแกะออกมาเนี่ยเผลอๆแบบเนาะ เหมือนแบบ ผมว่าแบบน่าจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า มันไม่ได้โดนเลยอะพี่คือเดิมๆแบบโอ้โห เชือกเป็นร้อยปีใช่พี่พี่หนึ่ง เชือกเนี่ยนะ เนี่ย เป็นเชือกแบบโบราณเหมือนพวก ที่ถักอ่าหมากถัก อ่าหมากทุยอะนะครับ นู่นนะยุคนู้นนะครับยุคบุกเอี่ยมยุคนู้นนะเก่ามากนะครับนี่เก่านะครับเพราะเท่ายิ้มอย่างเงี้ยพี่เนี่ยลักษณะเนี่ยนะครับลักเนี่ยนะ มีความเก่ามีความธรรมชาติคือเอาง่ายๆครับพูดแบบ ไม่อ้อมค้อมนะพี่ตรงๆเลยนะ พิจารณาง่ายนะครับอ่าแบบเนี้ยจ่ายตังค์ได้เลย นะครับด้วยความธรรมชาติของโลหะนะครับแล้วก็ความเก่าของเชือก นะครับซึ่งความเก่านะครับของเชือก นะครับแบบเนี้ย ไม่สามารถทำได้ นะครับอยู่แล้ว นะครับอ่าไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ คลาสสิกมากบอกเลยนะครับคลาสสิกมาก อือหือ เนาะ เอาละครับวันนี้ผมไม่ทราบว่าใครจะได้เป็นเจ้าของนะเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตออกมาสักครู่ แต่ด้วยความเคารพครับพี่ใครได้ไปก็คิดถึงเม็ดเนี้ย นะครับใครได้ไปก็คิดถึงนะครับ แค่ body ภายนอกนี่ก็โอ้โหเล่นเอาสักเป็นร้อยปีแล้วนะครับนี่สุดคลาสสิกจริง นะครับเนื้อเดียวกับปิดตาวัดอนงอ่า
ใช่
โอเค
อ่ะปิดประตูไว้ด้วยไม่ปิด
โอ้โห
เม็ดนี้นี่ ไปไหนนี่แบบมีเชือกคาอยู่อย่างนี้นี่คือนะฮะตัดตลับเพชรตัดตลับทองนี่ใครบอกเก๊ไม่ได้เลยเพราะมีเชือกมีรักการันตีอยู่
รอครับมาเริ่มสักครู่นะครับเปิดแรกมาเวลาเดิน ลูกอมเมกสิทธิ์เขาซื้อขายกัน บนห้างต้องมีสองแสนนะครับอาจารย์
แล้วเม็ดแบบนี้นี่คือนะ signature มีลักมีเชือกอยู่ นี่ แล้วส่องเข้าข้างใน นะเขียว เข้าใจง่ายเหลือเกิน
รอคำว่าเริ่มสักครู่นะครับพี่อ่ามาสองหมื่นห้าแล้วเชื่อกับรักแบบนี้ยังไม่ต้องลงกล้องเลย
นะ แล้วด้วยความคลาสสิกคือเม็ดแบบเนี้ยการันตีด้วยรักด้วยเชือกว่าแท้แน่นี่
รอคำว่าเริ่มมาแล้วเปิดแรกมาเวลาเดินครับ
โอ้นาฬิกาเตรียมพร้อมในค่ำคืนวันนี้ครับ
มาที่สองหมื่นเจ็ดพันบาทครับเปิดแรกมาที่สามหมื่นบาทแล้ว
ขอบคุณมากๆเวลาเดินไปเป็นที่เรียบร้อย
มาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายพี่อรันกวางบอกว่าแชร์ทุกคนครับขอบคุณครับพี่
โอ้โห
อันดับหนึ่งเมกสิทธิ์ครับพี่หนูธนกิจ อยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทครับ
ใช่ไหม ทุกเม็ดที่แพ้เม็ดมีรักมีเชือกหมด
อืม โอ้พี่ สวัสดีพี่เอกสิริโชคด้วยนะครับมาสองหมื่นหกไม่ทันนะพี่รายการนี้อยู่ที่สามหมื่นแปดพันบาทแล้ว อยู่ที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ต้องบอกนะเมฆสิทธิ์เม็ดแท้ๆนะ เขายอมจ่ายกันหลายหลายแสนขอให้แท้แล้วเม็ดนี้คือแท้แล้วการันตีด้วยรักด้วยเชือกที่ถัก แบบนี้คือถ้าเอาไปที่ไหนนี่คนจะจ่ายจะจ่ายกันแบบนี้ง่ายกว่า
มาที่สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอม ต้องบอกว่าคอมเมนต์เยอะมากนะเกี่ยวกับเมฆสิทธิ์องค์นี้ครับ
ดูง่ายและหายากครับผมเพิ่งเคยเห็น อ่าอยู่ที่สี่หมื่น สามพันบาทครับสี่หมื่นสองพันแปดร้อยไม่ทันมาที่สี่หมื่นสามพันบาทมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทแล้วนาฬิกาดังแล้วพี่ อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทราคาสุดท้าย
หนูพี่ซื้อหนูมาเท่าไหร่เมื่อก่อนที่เราไปซื้อด้วยกันมาถ้าแท้แท้แบบนี้มีรักมีเชือกแบบนี้
หลัก
มันพิเศษกว่าไม่มีรักมีเชือกเยอะ
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทแล้ว อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทมาที่สี่หมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย เม็ดใหญ่ด้วยขนาด เม็ดเล็กยังขายกันเป็นแสนพี่หนึ่งอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ใส่ราคานี้ขอบคุณมากๆพี่ๆเพื่อนๆนะ
มาที่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคา สุดท้าย
ก็เป็นเม็ดนี้คือต้อง เลี่ยมใส่ตลับโอ้
อืม
นะฮะนี่
ปิดไปที่พี่สุพจน์มานาสั่งนะครับสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ไม่มีเชือกซื้อมาหนึ่งแสนพี่หนูธนกิจ
ใช่ นะวันนี้เม็ดนี้ราคานี้ แต่วันหน้า ก็น่าจะไม่ใช่ราคานี้เมฆสิทธิ์แท้ๆทำไมในวงการพระเครื่องเขาจึงแสวงหาเมฆสิทธิ์ทำไมเมฆสิทธิ์มีราคาสูง